เอาเลยดูสิงามงาม โอ้
มากมาก
ได้เยอะ ด้วยน้ำเมล็ดดีมากเลยไม่ไม่รีบด้วยนะ เนี่ยดูแปลงนี้สิ โอ้โห นาทั้งนั้นข้าวทั้งนั้นเลย นี่รถรถรถสวนมาน่ะ โอ้โห ลงมาแล้ว นู่นน่ะ มา เออลงมาแล้วท่านผู้ชม ไหวไหม ก็ ทำไมอ่ะมันไหลแล้วเข้าประมาณกันดี แล้วรถมันไหลลง มันหนักข้าวน่ะ ค่อยๆ เดี๋ยวก่อนเด้อ ท่าน ทำไมมันหนักรถใส่เยอะเกินหรือเปล่า ใส่ข้าวเยอะมากเลย มันชันท่านผู้ชม
ไอ้ตัวน้อยแม่นวัดเอาดักเตะวง
มันอันขึ้นไม่ไหว มันชันท่านผู้ชมมันก็เลย น้ำหนักข้าวมัน ข้าวมันเยอะ เต็มรถเลย มันยังชื้นอยู่ด้วยน้ำหนักมันค่อนข้างจะเยอะนะท่านผู้ชมก็เลยทำให้อ่าความแรงของรถน่ะ ผ่านไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาวิธีทางดึงขึ้นมาให้ได้ต้องใช้คันนี้ลากอ่ะ เชือกเล็กไหมล่ะ เอาเชือก ดูก่อน
เล็กเหรอ
ใช้จุดมาโยเต้ไม่เอา แน่ใจ
แน่นอนนี่ ดูด้วย
เอาเอาตัวนี้มาล่ะ
ไรเลย
เอางานเราลุ้นดูก่อนพวกเราไป
เจ๊
มันเล็กเปลี่ยนเอาสลิงมาดึงดีกว่าปลอดภัยที่สุดโอเคเขาโกโก้มันจะขาด ขึ้นไม่ได้
เยอะจะดิ้งโม โลกครับ
มันขึ้นไม่ได้หรอกไอ้เพน ขึ้นไม่ไหว ต้องไปเอาสลิงมา
นี่ได้จ้ะ
ทำไม
จุดอ้าวนะ
มันจะไปไหน
โทษโทษสุปราบจีถามว่าวิรุยโอ้ยวิมันไทยนะ
เออมันอยู่ไล่ด่าคลายโน้มารับไปคลายหมด
โอ้
ก็เพียงเลยแน่
โอ้ยเราโมอะไรเนี่ย
อืม
อืม
ใช่ ลูกหอยอันตรายเนาะยังก็ค่อยๆชะลอ
ตักจรนนี่
อืมอืม
โอ้ยมันไทยเพราะว่าโอ้ยตีโอ้ยตี
อืม
ตอนหลังห้ามพอดหอยโลกแค่มาลุย
เออ
โทรหาไม่รับโทรศัพท์ถ้าให้บอกลูกน้องถ้าเกี่ยวจบให้ขึ้นมาไปเลยรถบรรทุกไปไปก็ไปเอาเกี่ยวมัน
มันขึ้นไม่ได้ เออใช่
เตะมันเลย
ไม่เคย
เออถ้าเอารับเบี้ยไปจ้อง
ใช่
เออกันจะเข้าใจก็เดี๋ยวตาไปจับไปรถไปไป
ดาวสนับสนุนหน่อยกี่บานอย่างแก้สบายเอ็นบานกรูด
เต้มันนั่งคุยเต้เรียกไม่เอาเต้มอง เกี่ยวเสร็จให้มันขึ้นมาทางนี้เลยดูรถขนข้าวขึ้นตรงนี้ไม่ได้